ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันกินนมเปรี้ยวจนขี้แตก จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย คอฟฟี่คอฟฟี่คอฟฟี่ เอ๊ะ วันนี้มันวันที่ยี่สิบหกแล้วนี่ โอเค ฉันได้ข่าวว่าวันเนี้ยเหมือน จะมีนมเปรี้ยวออกมาเหมือนออกมารสใหม่นั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราซื้อเรามีโอกาสได้ ไอ ดี เกมบลาบลาบลาอะไรนั่นแหละ ฉันต้องไปซื้อสักหน่อยแล้ว เอาตังค์ไปด้วยดีกว่า โอเค เดี๋ยวกลับไปเอาเงินก่อนดีกว่า เขาบอกว่าการันตีเลยซื้อห้ากล่องน่ะ มีโอกาสได้ โอเค เดี๋ยวฉันต้องไปหาซื้อก่อน แถวนี้ไม่มีใครวางขายอ่ะ ยกเว้นอยู่ที่โรงเรียน ลาลาลา เดี๋ยวรีบไปโรงเรียนก่อนดีกว่า หวังว่าจะไม่มีใครซื้อนมเปรี้ยวตัวนั้นหมดนะ ไม่งั้นฉันไม่ได้ไอดีเกมแน่ อีกอย่างหนึ่งนะ เรามีสิทธิ์ได้ของแรด้วยแหละ โอเค อยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ ต้องเหมาให้หมด ตังพอไหม โอเคพอ เอาให้หมดไปเลย ตึ๊บ โอเค เร็วๆหน่อยสิ เร็วๆ โอเค ได้มาแล้ว ตืด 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 โอเค ตู้เตือนว่าหมดและ เดี๋ยวรีบกินก่อนดีกว่า เสร็จแล้วก็ได้เอาหมายเลขไปซุ่ม หืม อร่อย โอเค เดี๋ยวรีบกินอีกดีกว่า อร่อยมากเลย เดี๋ยวเอาเก็บไปไว้กินอยู่ที่บ้านบ้าง ฉันว่าฉันเริ่มจุกแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่า เอ๊ะแต่ว่าไปทางนี้ง่ายกว่านี่ ทำไมฉันไม่มาทางนี้ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับบ้านไปกินนมเปรี้ยวเสร็จแล้วก็ไปสุ่มของดีกว่า ฉันว่าฉันต้องได้ของ rare item แน่นอนเลย ไม่อย่างนั้นก็ได้ ไอ ดี โอ้โห กินก่อนดีกว่า อร่อย นมเปรี้ยวอร่อยอร่อยแถมมีแบบให้สุ่มในเกมด้วย ลาลาลา หวังว่าจะไม่ได้เกลือนะ โอเคใส่ไปเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไร ตึ๊ดตึ๊ดไม่ได้อีกแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดไม่ได้ ตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหเกลือ โอ้ยไม่เป็นไรกล่องนี้เดี๋ยวฉันกิน ตืดตืด <gasps> เกลือโอ้ยไม่ได้ไอดีไม่ได้ของแรอะไรเลยฉันว่าฉันก็ซื้อมาห้ากล่องขึ้นนะฉันก็ตรวจไปแล้วไง มันยังไม่ได้เลยโอ้ยปวดท้องเป็นไรอีกแล้วเนี่ยต้องรีบไปเข้าห้องน้ำสักหน่อยและ อาจเป็นเพราะว่าฉันกินนมเปรี้ยวมากเกินไปหรือเปล่าโอ้ย อืม โอ้โห พอฉันกินนมเปรี้ยวปั๊บฤทธิ์ออกปั๊บเลย โอ้ย เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปสุ่มก่อนดีกว่าโอ้ยปวดท้องอีกแล้ว โอ้ย ฉันละเหนื่อย อาจเป็นเพราะว่าฉันกินนมเปรี้ยวตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอาหารโอเคตืดตืด <gasps> เกลือตืดตืด <gasps> โอ้ my god อ้าวเกลือ อ๋อไม่ฉันได้แต่เกลือไม่ได้ของแรอะไรเลยบ้าตายฉันซื้อจนตังฉันจะหมดแล้วเนี่ยโอ้ยปวดขี้เดี๋ยวไปขี้ก่อนดีกว่า ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะบ๊ายบาย